หนูให้ไลน์นี้ก่อนนะ เอาเฉพาะคนเข้ากลุ่มนี้นะ เอาเฉพาะคนเข้ากลุ่มนี้นะ1 ทุ่มหนูลงตัวฟันให้617คนดูใครเข้ามาแล้วทักไปในลิงก์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่ม670คนดู617คนดู617คนดูใครเข้ามาแล้วทักไปในลิงก์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่ม ทักไปในลิงก์ที่ปักหมุดนะแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มแล้วหนูลงให้กลุ่มนี้ก่อนเลย แล้วหนูลงให้กลุ่มนี้ก่อนเลย บ้าน ไม่มีที่ตั้งกล้อง เหรอ ในลิงก์ที่ปักหมุดนะ ก่อนก็ได้เอาสัก500คนก่อนก็ได้ในลิงก์นี้ในกลุ่มนี้ที่จะได้เป็นชุดแรกตัวฟันนะ ตัวฟันรัฐบาลไทย
ยัง บอกกระดงค่ะบอกกระดงกันนะ
ตัวฟันรัฐบาลไทย
ไม่อยู่
ทำไม ตื่นยัง ทักไปขอเข้ากลุ่มในลิงก์ที่ปักหมุดนะคะไม่ใช่ขอหน้าไลฟ์ไม่ใช่ให้พิมพ์หน้าไลฟ์ให้ไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดอยู่นะคะลิงก์ปักหมุดอยู่ตรงนี้ค่ะ ลิงก์ปักหมุดอยู่นะคะทักไปขอเข้ากลุ่มในลิงก์ที่ปักหมุด
อ๋อข้างนอกเนาะ
ทักไปขอเข้ากลุ่มในลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ ที่หนึ่งปักหมุดอยู่ตรงนี้นะคะที่หนึ่งปักหมุดอยู่ตรงนี้ไปบอกเขาว่าขอเข้ากลุ่มนะกลุ่มเป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ กลุ่มเป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะไม่ใช่พิมพ์หน้าไลฟ์นะพิมพ์หน้าไลฟ์ไม่ได้เข้านะคะแม่ พิมพ์หน้าไลฟ์ไม่ได้เข้านะคะแม่ หนูจะฟันรัฐบาล หนูจะฟันรัฐบาล ทักไปหาเขาค่ะไม่ใช่พิมพ์หน้าไลฟ์นะใครมัวแต่พิมพ์หน้าไลฟ์หนูไม่ได้ให้เข้าเด้อจะไม่ได้เข้าเอาเด้อ ขอบคุณนะคะ ฮานอยทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ ฮานอยทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย ฮานอยแจกทุกวันอยู่แล้วนะคะ ฮานอยแจกทุกวันอยู่แล้วหนูกำลังจะฟันรัฐบาลไทยแป๊บหนึ่งนะแม่ ค่ะทักไปไว้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินเขาไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มจ้า แอดมินไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าถามความมั่นใจ นอยฟันตัวไหนตัวฟันทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะตัวฟันทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดในลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้ค่ะ ลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้จิ้มไปนะคะแล้วบอกเขาว่าขอเข้ากลุ่มขอฮานอยบอกเขาว่าขอเข้ากลุ่มขอฮานอยแม่วางเลขในกลุ่มทุกวันค่ะขอบคุณพี่ส้มยูสุมากๆนะคะขอบคุณพี่ส้มมากๆเลยเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หนูด้วยแล้วก็ตอบคอมเมนต์แทนหนูด้วยขอบคุณมากๆค่ะ หนึ่งอ่านคอมเมนต์อาจจะไม่เห็นนะอาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์ทุกคนนะใครอยากเข้ากลุ่มคือทักไปขอเข้ากลุ่มในลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ ขอ500คนนะคะกลุ่มแรกที่จะได้เข้ากลุ่มอ่ะหนูขอ500คน หนูขอ500คนนะแต่มี ผมหนูแบบ จะกระเซาะกระเซิงหน่อยเพราะว่า หนูเดินทางแล้วก็หลับอยู่บนรถ เดินทางลงใต้นะคะ แนวทางหวยไทยเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ค่ะเดี๋ยวมาไลฟ์ตอนเย็นขอสัก 3:30 เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์หนูจะปิดไลฟ์แล้ว หนูจะปิดไลฟ์แล้ว ไม่เห็นกล้องมันไม่ขึ้น ขออีกสัก50คนนะใครจะเข้ากลุ่มหนูรับอีก50คนทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดใครจะเอาฮานอยทักไปขอ อยากเข้ากลุ่มอ่ะทักไปบอกเขาว่าขอฮานอยเขาจะส่งลิงก์กลุ่มให้นะคะอยากเข้ากลุ่มอ่ะทักไปบอกเขาว่าขอฮานอยลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ หนูขออีกแค่50คนพอนะเดี๋ยวหนูจะทำรัฐบาลไทยลงให้ คืนนี้นะคะหนูทำรัฐบาลไทยลงให้คืนนี้ตอนทุ่มนึง แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์อีกรอบนึงตอน 3:30 เข้าแล้วขอบคุณพี่การสุดามากๆเลยค่ะ กล่องบุญ50 บาทรอก่อนนะแม่แม่ขากล่องบุญ50 บาทรอก่อน หนูมา วันเนี้ย หนูฝากเลขห้อง หนูลงใต้แล้วเลขห้องหนูจะปัง เลขห้องใครจะเอาทักไปขอในลิงก์ เมื่อวานอะ ฮานอย VIP อะออกบ้านเลขที่เราที่กรุงเทพ
โอเค
บ้านเลขที่เราที่กรุงเทพอะหลังนั้นอะ3 ตัวเลยตรงกับเลขประทัดด้วย เลขห้องหนูลืม เลยเลขห้องอะ เลขเวลาหนูลงใต้อะหลายคนจะชอบขอเลขห้องหนูนะเพราะว่าเลขห้องหนูอะ จะเข้าตลอดเลย ใต้อะ เวลาหนูลงใต้อะเลขห้องพักที่หนูพักแบบตามโรงแรมต่างๆตามรีสอร์ทต่างๆอะจะเข้าตลอดตอนนี้หนูถึงที่พักแล้วที่พักที่แรกของหนูเมื่อวานนี้หนูไปพักบ้านที่กรุงเทพบ้านเลขที่หนูออก3ตัว แนวทางหวยไทยเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ค่ะเดี๋ยวมาไลฟ์ตอนเย็นขอสัก 3:30 นเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์หนูจะปิดไลฟ์แล้ว หนูจะปิดไลฟ์แล้ว ไม่เห็นกล้องมันไม่ขึ้น ขออีกสัก50คนนะใครจะเข้ากลุ่มหนูรับอีก50คนทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดใครจะเอาฮานอยทักไปขอ อยากเข้ากลุ่มอ่ะทักไปบอกเขาว่าขอฮานอยเขาจะส่งลิงก์กลุ่มให้นะคะอยากเข้ากลุ่มมาทักไปบอกเขาว่าขอฮานอยลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ หนูขออีกแค่50คนพอนะเดี๋ยวหนูจะทำรัฐบาลไทยลงให้ คืนนี้นะคะหนูทำรัฐบาลไทยลงให้คืนนี้ตอนทุ่มนึง แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์อีกรอบนึงตอน 3:30 เข้าแล้วขอบคุณพี่การสุดามากๆเลยค่ะ กล่องบุญ50 บาทรอก่อนนะแม่แม่ขากล่องบุญ50 บาทรอก่อน หนูมา วันเนี้ย หนูฝากเลขห้อง หนูลงใต้แล้วเลขห้องหนูจะปัง